โอเคครับนะเร่งเสียงนิดหน่อยเนาะอ่ะ มาดูกันต่อในคลิปที่สอง คลิปที่สองก็จะเป็นเฉลยโปรเจคไทล์แบบเต็มรูปนะวะครับ แต่ว่าข้อที่ห้าเนาะ มาดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้าจริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะครับ แต่ ให้ดูแล้วกัน เขาบอกว่า ลูกหินเนี่ย นะลูกหินถูกยิงขึ้นจากพื้นราบด้วยความเร็วต้น ให้ความเร็วต้น u มาเท่ากับ สี่สิบ เมตรต่อวินาทีเนาะ โดยยิงเนี่ยทำมุม สามสิบ องศากับแนวดิ่งเนาะ ครูก็จะวาดเป็นอันนี้ เป็นพื้นราบของครูเนาะ อันนี้มีลูกหินอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะถูกยิงจากพื้นราบ โดยความเร็วต้น u เนี่ยเท่ากับ สี่สิบ ใช่ปะทิศทางทำมุม สามสิบ กับแนวดิ่งตรงนี้เป็นมุม สามสิบ องศากับแนวดิ่งเนาะ จงหาว่าลูกหินเนี่ยจะตกถึงพื้นห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่โค้งตกลงมาเนาะ อ่ะโอเค เคลื่อนที่โค้งตกลงมาตรงนี้ อ่ะอยู่ตรงนี้ อ่ะเขาถามว่าลูกหินเนี่ยจะตกถึงพื้นที่ระยะห่างจากจุดเริ่มต้นระยะตรงนี้ เอส เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ โอเค อันดับแรกเลยเราก็ทำแตกเวกเตอร์ u ทิ้งเอาไว้ก่อนเนาะ โอเค แตกมาตรงนี้เขาเรียกว่าแตกชิดมุม ได้ cos แต่ว่ามันเป็นในแนวดิ่ง มันจะเป็น uy เพราะนี้มันจะต่างกับทุกข้อที่เราเคยทำมาใช่ปะเพราะว่ามุมเนี่ยมันทำกับแนวดิ่งแทนใช่ปะดังนั้นแตกเวกเตอร์ในแนวดิ่งจะเป็น เวกเตอร์ u ในแนวแกน y uy แล้วได้เป็น u cos สามสิบ อ่ะและแตกมาในแนวแกน x แกน x เนี่ยเขาเรียกว่ามันห่างจากมุม จะได้เป็น ux เท่ากับ u sin สามสิบ เราก็ทำการเลย ทดเลขอ่ะหาทิ้งเอาไว้ ux เท่ากับ u sin สามสิบ แทนละ u เป็น สี่สิบ sin สามสิบ ก็ หนึ่งส่วนสอง เนาะ คิดเลขออกมาได้ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ต่อมา uy uy ก็ u cos สามสิบ u เป็น สี่สิบ cos สามสิบ ก็ root สามส่วนสอง คิดเลขออกมาได้ ยี่สิบ root สาม เมตรต่อวินาทีเนาะ ได้แล้วครับ ux uy ยี่สิบ กับ ยี่สิบ root สาม อันนี้ จากนั้นเนี่ย นะเขาถามหาระยะ เอส เอ็กซ์ ถูกไหมครับ เอส เอ็กซ์ หา เอส เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ เอส เอ็กซ์ เนี่ยมันห้อยแกน มันห้อย x ดังนั้นเราก็ต้องคิดในแนวแกน x ใช่ไหม แกน x ก็ใช้สูตรนี้ v เท่ากับ เอส เอ็กซ์ ส่วนด้วย t vx ก็มีค่าเท่ากับ ux อยู่แล้วใช่ไหมก็เป็น ux เท่ากับ เอส เอ็กซ์ ส่วน t ต้องการ เอส เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ uxt เห็นไหม เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ux ก็หามาแล้ว ยี่สิบ t ล่ะ ไม่รู้ t เนี่ยต้องการหามาแทนถูกไหม t ตอนนี้เรายังไม่รู้ แล้วก็ไปหา t มา t เนี่ยอย่างที่สอนไปว่าตัว t เนี่ยเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างแกน x กับแกน y ใช่ไหม แล้วก็ไปหา t มาจาก แกน y นะหา t จากแกน y โอเค หา t นะ คิดแกน y นะ หา t เราคิดจากจุดนี้ให้เป็นจุด A มายังสิ้นสุดมายังจุดนี้ที่จุด B จาก A ไป B เรารู้ตัวแปรแล้วบ้าง A เนี่ยมองไปซิในแนวแกน y รู้แน่ๆนี่ไง uy และระหว่างที่มันเคลื่อนที่มา มันก็เจอแรง g ใช่ปะไม่ใช่แรง g เนาะเจอความเร่ง g ใช่ปะมากระทำกับวัตถุ จากนั้นที่จุดนี้ A กับ B เนี่ยพบว่ามันเป็นจุดเดียวกัน มันอยู่บนพื้นเหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นเราก็รู้ว่า sy เนี่ยระยะทางในแนวแกน y เนี่ยเป็นศูนย์เห็นไหมคิดจาก A ไป B เนาะ A ไป B เนี่ย sy เป็นศูนย์แล้วก็ใช้สูตรที่มีความสัมพันธ์ระหว่าง tugs ก็คือ sy เท่ากับ uyt บวกหนึ่งส่วนสอง gt ยกกำลังสองเนาะแล้วก็ให้ขึ้นเป็นบวก sy จาก A ไป B sy มีไหม ไม่มีก็เป็นศูนย์ sy เนี่ยเป็นศูนย์เพราะไม่มีความสูงในแนวแกน y A กับ B เนี่ยอยู่จุดเดียวกัน uy หามาแล้ว ยี่สิบ รูทสาม ยี่สิบ รูทสาม t บวกหนึ่งส่วนสอง g ก็เป็นลบสิบ t กำลังสองก็จะได้เป็นศูนย์เท่ากับ ยี่สิบ รูทสาม t ลบห้า t กำลังสองย้าย ห้า t กำลังสองมาฝั่งนี้จะได้เป็น ห้า t กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบ รูทสาม t แล้ว t หารตลอดได้ไหมเอา t หารตลอดเนาะจะได้เป็น ห้า t เท่ากับ ยี่สิบ รูทสามเอาห้าหารตลอดดิอ่ะย้ายห้าไปหารมากกว่าอ่ะย้ายห้าตรงนี้ไปหารฝั่งนี้จะได้เป็นห้า สี่ ยี่สิบเป็นสี่รูทสามวินาทีเนาะได้ละเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ยจากจุด A มายัง B เนี่ยใช้เวลาสี่รูทสามวินาทีแล้วก็เอาเวลาสี่รูทสามเนี่ยไปแทนในสมการนี้มันจะได้เป็น sx เท่ากับยี่สิบเวลาก็เป็นสี่รูทสามคำตอบออกมาก็คือแปดสิบรูทสามเมตรครับข้อนี้ตอบงองูแค่นั้นแหละโอเคไหม